สวัสดีค่ะ
ก็จะอยู่คนเดียวนะแต่ว่า
เอ้ามีคนมาบอกว่าป้าออนห่อข้าวต้ม
ย่าชีก็จะถ่ายนะป้าออนก็จะถ่ายคนจะถ่ายจะถ่ายมันไปเบิ่งคนเด้อ
จ้า เพราะ
ไม่ถ่ายใกล้หรอกป้าแตนถ่ายไกลๆ
มาดูป้าแตนกำลัง
จะว่าไกลกับฟันนั่นห้างว่าเดียวจะว่าไกลเท่าใด
ไกลไกลค่ะเว้นระยะห่าง2 เมตรค่ะ
ป้าแตนทำ
เรา
เมนู
จะไปทำในบ้านดีกว่าไม่ทำในครัว
อ่ะ เอามาเตสิเลยนี่อันนี้เขาไม่อยากที่สวย
น่าจะปอกหอมกว่านะไม่เอา
เมนู
โอ้คุณเอามาคือบอกโอ
เม้นูไข่บ่ป้าแตน
ไปดำหน้าไปสิ
แมน
โอ้ก็ไปดำหน้าบอก
ไข่ตุ๋นบ่หรือไข่หยัง
ไปดำนา
บ่บอก
แม่พี่บอกหรือแม่เลย
บ่บอก <laughs> บ่บอกต้องถาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสิออกเป็นเมนูหยังก็ได้
โอ้ บอก เออแม่พี่
นี่เราก็ปอกหอมนะคะทุกคนปอกหอมกัน เราจะมาดู
เพราะนำมาเฮอแล้วบ่ปูนนะย่า
ปอกหอมแล้วก็จะต้องล้างนะ
โอ้
ติดมีดชัดเจนทบาน ว่า โอ้น้ำมันเขาจะ อะไรนี่ก่อนหมุนกล้องก่อน
ทำกับข้าวโล
ของโปรด
ลุงกับน้ำมนต์น้องโอมยังไม่ตื่นบ่
ลุงบอกว่าสั่งว่าอยากกินเมนูนี้ก็เลย
โอ้สั่ง
ทำ
อ๋อ สะพายกับป้าเตนยังไม่บอกนะคะว่าจะทำอะไรตอนนี้ปอกหอมหัวใหญ่
หอมมาใหญ่
อ๋อเขาเอากล้วยมาให้โอ้โธ่พุ่นน่ะกล้วยพ่อแม่พี่น้องเอ
กล้วยได้แล้วป้าออน้ได้แล้วเหลือแต่ตอง
ย แม่นค่ะแม่นค่ะ
เหลือแต่ตอง
จ้าหวีหนึ่งนี่ก็ใส่
วันนี้นะว่าสิไปอันนั้นพ้องว่าสิไปเบิ่งตาชาเราลกกา
จะเป็นหม้อเลย นี่นะคะ อุปกรณ์ป้าแตนที่จะทำเมนูไข่ ไม่รู้ว่าไข่อะไรต้องดูนะคะ ป้าแตนไม่บอก
แต่ยังไม่พูดค่ะย่าเดาอยู่คิดในใจอยู่
ป้าแตนไม่บอก
แต่รอก่อน
โอ้ยแม่นหยังนออันนั้นก็ได้เทวดานะก็ได้
อร่อยใช่ไหมนุช อร่อย
แต่ว่ายังไม่กินข้าวมาเลย
อร่อย อ๋อ อร่อยนะเพราะว่าเขาทำมาแบบเขาทำแบบ
ลืมหยุดไว้ เดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะใส่ตู้ไว้ใส่ตู้ไว้ใส่บาตรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ปอกหอมไปแล้วนะตอนนี้นะปอกหอมเสร็จแล้วค่ะ
ได้ได้เพราะว่าเขา
เออ
เดี๋ยวเราไปล้างหอมกันค่ะทุก
เอามาให้
ใช่
คน
ใส่ตู้ไว้ใส่บาตร โอ้แล้วปอกหอมซื้อแล้วไปล้างหอมมัน
ล้างหอม
ง่ายๆนะเมนูบ้านๆเมนูบ้านห้าพี่น้องเลย เพราะว่าเฮ็ดให้กินประจำเนาะเฮ็ดให้ลุงกับลูกชายกินประจำเขาจะชอบกินหอมแดง เพราะว่าแม่บอกว่าหอมแดงจะทำให้เราไม่ค่อยเป็นหวัด ก็จะกินหอมแดง ก็จะหั่นหอมแดงนะคะมีป้าออนกับยาชีนะคะส่องตลอดเวลานะคะตอนนั้น ไม่ได้ไปทำงานทำการอะไรนะตอนนี้
ไป
บ้านตัวเองก็ไม่กลับ
นาตาซานอยู่วันนี้นะไปถอนกล้าตาซานอยู่
บ้านตัวเองก็ไม่กลับนะคะก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนส่องกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ
บ้าน จ้า ก็
ไปวันนี้น่ะ ย่าเอาทองหยิบทองหยอดขนมชั้นมาส่ง
จะ
ย่าก็จะไป
ก้า
นาตาซาน
ก็จะไปถอนก้าวะ
ไปถอนกล้า
ย่าที่จะไปถอนก้านะคะ
อ๋ อย่า
ไปถอนกล้าตาชาน
กล้าเพิ่นพ่อดำแล้วบ่
พอแล้วดำมันนี้ละถอนกล้า
อ๋อ อ๋อโอ้ย บ่ได้เป็นดำหน้าซอยพระอุ่ยเนาะ
จ้าไป
พระอุ่ยซ่าน
น้ำเดียวเฮา
ถ้ากันไปที่อย่างยังถือกล่องไปกับไปทายกันลบกาพร้อม
โอ้โธ่ แม่นบ่เออแม่นแน่เนาะ
ได้กาพร้อมก็ไปเลยแหละบาน
เออ ในงานพร้อม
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 นี่แหละเพิ่นว่าอั่น
ไปกับยาสีผู้ดีเลย
มีประโยชน์เด้เนาะแม่เนาะ
แม่
แม่นไปซอยเพิ่น
อืม
ทั้งไหนทำงานพร้อมทั้งไหนทำอาชีพของพร้อมตั้งกล้องไว้ก็ลบกาพระเจ้าก็ได้บาน
เฮ็ด อา อา อา
โลก้าย่านำโลก้าบ่ถนัดดอกมัดมันให้ข้าเจ้ามัดหน้าที่ย่าไปน้ำหูนะมัดอย่างเดียว
พญาซ่านก็ได้ คนลบกาซอยพร้อมบาดพระเจ้าก็ได้คลิปลงพร้อมบาดนี่โอ้
<laughs> ได้งานได้งาน
ในงาน
ยจะมันได้งานหลายบาด
อืม ซอยๆกันไป
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ซอยๆกันไปค่ะ
อ่ะ ก็ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะนี่นะคะ
เมนูง่าย
เมนูง่ายๆเตรียมหอมแดงแล้วก็พริกไว้นะคะ
ๆอ่า
แล้วก็ เตรียมไข่ที่เราจัดไว้แล้ว ตอกลงหม้อเลยค่ะทุกคนคิดไม่ยากเลย
อืม
ไข่น้ำ
บ่แม่นขัวไข่
บ่แม่นบ่
ข้อยว่าขัวไข่
ว่าไข่น้ำ
เราจะทำใส่
หม้อนั่นพ่อบ่หรือว่าหม้อนั่นล่ะเออหม้อนั่นล่ะ
มันนี่ละ
เออ
พ่อจะกินหมอกระทะก็ได้แต่ว่าแค่นี้ละ
เออ นี่เอาผ้าในห้องเออ มันเซา
นี่นะคะทุกคน
บ่ดำนั่นล่ะก้นหม้อก็ได้เออคัดอยู่มันเซาดำแล้ว
มันบ่ดำมันคัดแล้ว
ตั้งโลด
ตั้งอันนี้ดีกว่ามันบ่เห็นแสง
เออ
กล้องกับกล้องน้อยพี่น้องเลย
อืม
อ่ะ ก็จะตอกไข่ใส่หม้อก่อนนะคะ
อืม
ไข่มีทั้งหมดนี่ ไหนๆดูไข่ก่อน นี่ค่ะทุกคน ยกไปเบิ่งก่อนนี่ไข่
โอ้เขาบ่ได้ไข่เราค่อยไกลแล้ว
นี่ค่ะ
2 เมตร
โอ้
เบิ่งไกลๆเอา
ปานนี้ยังสิห่าง2 เมตรอยู่บ่อันมาจากเมืองซุมื้อซุมื้อยังสิห่าง 2 เมตรอยู่สร้างว่าหลาย
จ้า จ้า ห่าง2 เมตร ห่าง2 เมตรตลอดอันนอกจากย่างสวนกันไปสวนกันมา
พูดแล้วพูดแล้ว เขาว่ามันยังแต่สิมานอนนี่เท่านั้นไผก็ได้
จ้าอันนอกจากย่างสวนกันไปสวนกันมาน่ะบ่พอมี
อ่ะหยุดไปกัน
อ้าว
ทับพี่มาแต่
ทัพพี
นี่ เออแม่มีบ่
มันมาอยู่บ้านนี้
มีบ่มีบ่
เห็นทับพี่
เห็นบ่
ทับพี่ไปใส่เบิด
อยู่นั่นเด้มีบ่ใครสิมีก็สิมีสองหม่องหั่นล่ะไม่ใหญ่ผ้าไปเบิดละมั้งแทบพี่นั่น เห็นบ่
นี่
อ่ะ
เออนั่นแหละเพราะว่าไว้ให้มันเกะกะนะ ก็เลยย้ายมากับตาใหญ่
แสงโอเค
มาค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดต่อค่ะ
ก็ไปยืม ขากล้อง
เดี๋ยวเรา
ไปซ้อ
เข้าไปนะคะ
ก็ มาตอกไข่ก่อนนี่เตรียมพร้อมแล้ว
เออ โจะ หนึ่งฟอง สองฟอง
แล้วตอกไข่เสร็จแล้วค่อยปรุงต่อนะ
ตั้งหม้อก่อน
ตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ มาดูนะคะทุกคนมาดูสูตรป้าแตนนะคะ ทำสูตรเด็ดให้ลุงพลให้น้องโอมน้องน้ำมนต์นะคะ อาหารเช้านะคะ
พริกก็ต้องสดปิดมาจากต้นใหม่ๆเลยบอก
พริกกระสดสด
นี่แหละ เก็บมาจากต้นเลย อ่ะ ไม่ยากนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วเก็บให้เกลี้ยงก่อน ให้เกลี้ยงก่อน เรียบร้อยนะคะใส่แล้วแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ ตามด้วยน้ำเนาะ เพราะว่าไข่หลายใบแล้วก็ต้องใส่น้ำสัก2 แก้ว ใส่2 แก้วก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่พอเราก็เติมทีหลังได้นะคะ
ขัวไข่พ่อแม่พี่น้องเอ
โอเค ปิดยาชิ้
ยเบิ่งเอาเด้อค่ะสูตรป้าแตนเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ลุงพลเฮ็ดให้น้องโอมน้องมนต์กินประจำเนี่ยค่ะ ส่งสิแซ่บเด้อเบิ่งแล้ว
โอเค
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วเด้อค่ะเด้อ
เสร็จแล้วแล้วก็ ตีไข่ก่อนนะคะ ให้ไข่มัน
ให้น้ำ
ตี
เข้ากับน้ำก่อน
ไข่ให้แตก
มันก็ให้มันเข้ากับน้ำก่อนไม่ต้องแตกมากก็ได้เพราะว่าไข่จริงๆคนไปคนมามันก็จะได้ที่แล้วก็เดี๋ยวตั้งไฟเลยค่ะทุกคน เป๊กก่อนเข้ากันดีแล้วก็
ค่ะมี
พักไว้ก่อน
FC ก็มีเพื่อนนั่นแหละค่ะให้โอนแบบนี้แหละโอนว่า
เดี๋ยวมันก็จะ ค่อยๆแข็งตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพราะมันเจอความร้อนเนาะ
เอาคนนั้นก็โอนมาโอนมาแล้วก็ให้รวมกันนี่แหละค่ะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน
มีเกลือ
จ้า
แล้วก็ชูรสหน่อยๆแล้วก็มีหยังอีก
เกลือรสดี
รสดีนะคะสูตรของป้าแตนนะคะ
โอ้แต่เพราะว่ามันนี้มันเขาเป็นเบอร์ ID ไลน์จ้าเบอร์ไลน์เขาจะตอบไลน์เขาจะตอบไลน์อย่างเดียว
เกลือรสดีชูรสหน่อยๆ โอ้กำลังฟูแล้ว
พิมพ์
กำลังฮ้อนแล้ว
จ้า
รู้หมกพริกก็เป็นหน่วยเลยตัวนี้
จ้าส่งจ้าส่งหลักฐานเขาบอกว่าให้ส่งสลิปมาทางไลน์อะไรเลยเขาจะอ่านดูค่ะ แล้วเขาก็เขียนให้ย่ามาว่า จ้า
อืม
อืม จ้า
ข้างบนไข่น้ำถ้าไข่น้ำมันต้องทอดก่อนนะมาทำเป็นต้ม
จ้า
เขาเรียกคั่วไข่ค่ะ
เป็นขัวไข่แต่ไข่น้ำมันต้องไปทอดก่อน
คั่วไข่ค่ะเนี่ย
จ้า
สูตรคั่วไข่นะคะวันนี้น้องโอมน้องมนไม่ได้กินน้ำมันนะคะวันนี้
จ้า จ้าจ้าได้
กินคั่วไข่ค่ะ
ส่วนมาก จะไม่ค่อยมีอาหารเป็นพวก
จ้า
อืม
น้ำมันพืชเท่าไหร่
อืม ก็มีแต่ทอดนั่นละ
มันเราก็จะมีแกงมีอะไรไป
เออ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
มันติดกับก้นหม้อก่อนแล้วค่อยคน
อ๋อค่อยคนเนาะ
มันก็จะเป็นชิ้นขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย ทุกคน
อ๋อพริกนี่เรากลับเอาเลยเนาะกัดตุ้ยเอาเลย
ใช่แล้วอันนี้เอาไว้ให้ลุง
ให้ลุงเนาะ
เด็กๆก็จะกินแบบไม่มีพริก
อ๋อเราทำแบบนี้
เดี๋ยวเอาช้อนมาชิมหน่อยย่าชิ
อยากจะได้
แต่ใช้ทัพพีชิมเพื่อนจะเป็น
นี่เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสูตร
เผ็ดอีก
ไปเฮ็ดกินได้เด้อค่ะเด้อสูตรป้าแตนนะคะสูตรแบบ คั่วไข่เด้อ
ตักออกมาแล้วก็จะมาชิม
นี่ค่ะง่ายๆค่ะ สูตรง่ายๆเมนูง่ายๆค่ะ
พี่เอาพริกอีกเลยอะ เดี๋ยวตักออกมาชิม
นี่กะทิสุดแล้วเด้อค่ะเมนู ดีกว่าหั่นหมูกระทะอีกเด้เนี่ยหั่น นั่นเด้แซ่บแล้ว
โอเค
โอเคเนาะ
แล้วว่า
โอเค
อ่า
รสชาติ ถ้า เรียบร้อยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยเลย
พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยสูตรป้าแตนนะคะ
หน้าตาของไข่น้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
เอาไปทำกินได้นะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ปิดฝาไว้ก่อน
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ